เมื่อผมได้ยินพี่เอ็มพูดถึงปรากฏการณ์เดจาวู ก็ทำให้นึกถึงร้านที่มีการตกแต่งย้อนยุค เหมือนกับตลาดเก่าแสนเก๋ไก๋นั่งชิลสบายๆ เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปเมื่อวันวานก็ว่าได้เลยนะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับก็หาไม่ยากเลยครับ ตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นั่นเอง ร้านก๋วยเตี๋ยวไข่โบราณนั่นเองครับ
Love me do.
สวัสดีค่ะ พี่ทอนนะคะ ผู้จัดการร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อนยุคสาขารัตนาธิเบศรนะคะความเป็นมาของร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อนยุคเรานะคะ เริ่มจากคุณเจมส์ซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะคะ ชอบทานก๋วยเตี๋ยวก็เลยคิดที่จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านเราตกแต่งย้อนยุคหน่อยนะคะ เพราะว่าเจ้าของร้านเราชอบของเก่าๆย้อนยุคค่ะ บาร์กาแฟเราก็จะแต่งย้อนยุคนิดนึง แคชเชียร์เราแต่งเป็นร้านทอง แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นตกแต่งแบบของเด็กเล่น หรือว่าสมัยโบราณโบราณเป็นพวกหนังเก่าๆ จุดเด่นของร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อนยุคเรานะคะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ เราจะเน้นเรื่องเครื่องปรุงใหม่สดแล้วก็สะอาดค่ะ ส่วนผสมก็จะมีพวกหมูแดง หมูสับไข่ต้ม ไข่ซอย ไก่ฉีก ปลาเส้น สูตรที่เราได้มานะคะ คือเจ้าของร้านไปทานก๋วยเตี๋ยวไข่ที่ราชบุรีค่ะ ท่านชอบท่านก็เลยมาเปิดร้าน ความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวไข่แล้วนะคะ จะเน้นที่ไข่ยางมะตูมนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำยำที่เข้มข้นนะคะ แล้วเวลาเราคลุกเคล้าทานเข้าไปเนี่ยลูกค้าไม่จำเป็นต้องปรุงเพิ่มค่ะก๋วยเตี๋ยวไข่เราจะมี2แบบนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวไข่กับก๋วยเตี๋ยวตำลึง มันจะต่างกันแค่ก๋วยเตี๋ยวไข่เราใส่ถั่วงอกก๋วยเตี๋ยวตำลึงเราใส่ตำลึงนะคะ นอกจากก๋วยเตี๋ยวของเราแล้วนะคะ ร้านของเราจะมีพวกอาหารตามสั่งนะคะข้าวผัดปลาทูลุยสวนข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ ปีกไก่ทอดป้าปาน แล้วก็จะมียำถั่วพูยำไข่ดาวยำไข่ตานีค่ะ
เมื่อทานอาหารเสร็จนะครับ ที่นี่ก็มีกาแฟพระนคร ที่ยังคงวิธีการชงแบบโบราณอีกด้วย รับรองได้ว่ารสชาติโบราณโดนใจแน่นอนครับ
Love me
ถ้าท่านที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็มาทานลองชิมก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อนยุคเรานะคะ ที่สาขาเซ็นทรัลรัตนาธิเบศรนะคะ แล้วก็อีก 3 สาขาของเราซึ่งมีที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ที่ CDC นะคะ แล้วก็ เซ็นทรัลบางนาชั้น 3 ค่ะ
Love me do.
ถ้าคุณผู้ชมที่ชื่นชอบบรรยากาศเก่าๆแบบนี้ ก็สามารถแวะมากันได้นะครับ ทุกวันครับสำหรับตอนนี้เรากลับไปดู2เชฟสาวกันต่อเลยครับ
วันนี้พี่เอ็มจะพาพลอยไปไหนเนี่ย
ไม่บอกเดี๋ยวทำเซอร์ไพรส์ดีกว่า
เซอร์ไพรส์อีกแล้วพี่เอ็มมีเซอร์ไพรส์ตลอดเลยนะ
ใช่ แน่นอนนี่เข้ามาที่นี่เลย
And then she asked me, why don't I come to her flat and have some supper and let the evening pass by by digging records besides a groovy hi-fi. I say yeah,
สวัสดีค่ะ มาเช็คอินค่ะที่จองไว้รายการ Food Diary ค่ะ ค่ะ
She kisses, I feel the fire get hot.
และวันนี้นะครับพี่เอ็มก็พาน้องพลอยมาที่ River City ครับ เพราะวันนี้พี่เอ็มของเราใจดีครับ พาน้องพลอยมาดินเนอร์บนเรือหรูของการบริการจากเรือเจ้าพระยาครุยส์แต่ก่อนที่สองสาวจะไปชมความสวยงามในค่ำคืนนี้ เราไปรู้จักกับเจ้าของเรือเจ้าพระยาครุยส์กันก่อนนะครับ
Yeah, pretty baby.
จุดเริ่มต้นของการจัดทริปล่องเรือของเรือเจ้าพระยาครุยส์นะคะ เราก็เริ่มสำรวจความต้องการของลูกค้าก่อน ซึ่งจากที่เราสำรวจแล้วเนี่ยความต้องการของลูกค้าก็คืออยู่ในช่วงของดินเนอร์ตอนเย็นนะคะ ก็คือทุ่มถึง3ทุ่มทุกวันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย main หลักของเรือเจ้าพระยาครุยส์ก็คือเป็นตอนเย็นค่ะ เรือที่เราใช้ประจำเนี่ยจะเป็นเรือลำใหญ่ก่อนนะคะ เรือลำใหญ่ของเราชื่อเรือเดอะแกรนด์เจ้าพระยาครุยส์นะคะ ซึ่งลำนี้เนี่ยจะรองรับลูกค้าได้ถึงประมาณ 400 คนเลยแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นลำกลางจะเป็นเรือลำที่ 2 คือเจ้าพระยาครุยส์ค่ะ ความพิเศษของเรือถ้าถามว่าคืออะไรตัวนี้เนี่ยเราเน้นตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกเลยนะคะ ว่าเวลาเรือเข้ามาที่ท่าเรือเนี่ยจะให้มีเอกลักษณ์ ลักษณะของแสงไฟหรือว่าการตกแต่งเรามีความผสมผสานระหว่างความเป็นไทยกับความทันสมัยเข้าไปค่ะในส่วนของอาหารบนเรือนะคะของเราก็จะเป็นต้องบอกว่าเป็นบุฟเฟ่ไทยนานาชาตินะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะมีความวาไรตี้มากมายเลย เริ่มต้นตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นสลัด หรือจะเป็นอาหารญี่ปุ่นในส่วนของซูชิของที่ขาดไม่ได้คือส้มตำมีสปาเกตตี้นะคะมีสเต็กมีปลานะคะในส่วนของขนมเราก็มีขนมเค้กขนมไทยรวมไปถึงผลไม้ด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงชากาแฟด้วยค่ะ
I never knew such a thrill, it's hard to tell you, because I'm trembling still. But pretty baby.
เส้นทางการเดินเรือของเจ้าพระยาครุยส์นะคะก็จะออกจากท่าเรือริเวอร์ซิตี้นะคะตรงเจริญกรุง 30 นะคะตอนทุ่มหนึ่งนะคะแล้วก็จะวิ่งไปทางพระราม 8 นะคะที่สวยที่สุดก็คือวัดอรุณนะคะพระปรางวัดอรุณของเรา และที่เป็นไฮไลท์ก็คือสะพานพระราม 8 นะคะจะสวยมากเวลาค่ำคืน อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองเลยก็ตามเนี่ยค่ะที่ยังไม่ได้มีโอกาสหรือมีโอกาสแล้วมาล่องเรือนะคะต้องบอกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำที่สำคัญของกรุงเทพและก็ของประเทศไทยเป็นที่รู้จักกัน ก็อยากให้ประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะ มาร่วม ดูความต้องบอกว่าความยิ่งใหญ่ความสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยาของเรานะคะ ก็อยากจะให้มาลองล่องเรือเจ้าพระยาครุยส์กับเราค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่เอมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ตามไปดูพี่เอ็มและน้องพลอยกับบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติกของสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากันเลยครับ
ขอบคุณครับ
But I'm a creep and I'm a weirdo.
สวยจังเลยพี่เอ็มดูสิ
โอ้ยสวยมากเลย
สำหรับวันนี้รายการ Food Diary by CP ก็หมดเวลาลงแล้วล่ะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามย้อนหลังได้ที่ www.facebook.com/fooddiary สุดท้ายนี้นะครับ ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณ Riverview Guest House และเรือเจ้าพระยาครุยส์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในครั้งนี้ด้วยครับ
น้องพลอยไปเต้นกันเถอะ
ไปพี่เอ็มไปแล้วไปแล้ว พี่เอ็มใช่ปะว่า
คุ้นๆมาก
จริงคุณมากเลยพี่เอ็ม
คุ้นๆมากอ่ะ
ระบายระบายระบายเล่นอยู่ในทะเล ทะเลทะเลทะเล เจจ้าจะ ไปดีกว่า